ผมเคยตั้งคำถามเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่ามนุษย์เราคนหนึ่งนะ ตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างเต็มที่เลย1เดือนเต็ม มันจะได้ผลลัพธ์มากขนาดไหนชีวิตเราจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนและ1เดือนที่ผ่านมาครับถ้าเกิดสมมติว่าใครติดตามผมอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับดูการเติบโตของช่องผมมาแบบยาวนานทุกคนก็จะเห็นว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา1เดือนเต็มเนี่ยนะครับช่องผมมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมีการลงคลิปที่ถี่ขึ้นลงคลิปที่หลากหลายมากขึ้นและที่สำคัญหลายๆคนน่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าช่องของผมเคยไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดปกตินะครับช่องผมเนี่ยคนดูจะเฉลี่ยอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับมีไปแตะหลักแสนบ้างบางคลิปแต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาช่องผมพุ่งสู่หลักพัน และต่ำสุดครับหลักร้อย ดังนั้นครับผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้การละเราจะมาทำแบบเล่นๆเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากทำสิ่งนี้แบบจริงๆจังๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะผมทำคลิปแบบไม่สม่ำเสมอช่องโตก็โตไปแต่เราก็ไม่ได้แบบคิดจะทำอะไรให้มันแบบจริงจังหรือว่าสม่ำเสมอเท่านี้มาก่อนดังนั้นพอกลับมารอบนี้เราอยากจะทำให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ทำให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นก็เลยบอกตัวเองว่าเอ้ยงั้น ลองให้เวลาตัวเองสัก1เดือนเต็มดีว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงช่องนี้ให้มันดีขึ้นได้อย่างไรบ้างฉะนั้นครับนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้เรียนรู้หลังจากที่ผมใส่เต็มกับงานของผม1เดือนเต็มซึ่งก่อนที่จะไปดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูภาพนี้ก่อนภาพนี้คือคุณภาพของช่องก่อนหน้านี้แต่ ภาพนี้ครับเป็นภาพของผลลัพธ์ในปัจจุบันซึ่งยอดวิวกลับมาดีปกตินะครับมีคลิปที่ไปแตะถึงแสนวิวแล้วแต่ที่สำคัญผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆนะครับจากการลงมือทำเพียงแค่1เดือนฉะนั้นครับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแบ่งปันนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตั้งใจเก็บตัวทำตามความฝันทำตามเป้าหมาย1เดือนเต็มคุณจะได้เรียนรู้และคุณจะได้ค้นพบกับอะไรบ้างผมจะเอาสิ่งเหล่านี้ที่ผมได้เรียนรู้มาลองแชร์ให้กับทุกๆคนได้ลองฟังกันครับฉะนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเก็บตัว ทำบางสิ่งบางอย่าง1เดือนเต็มนะคุณจะค้นพบว่าคุณไม่ได้ขาดความสามารถ คุณแค่ขาดวินัยหลายครั้งครับเรามักจะคิดว่าเฮ้ยเรายังเก่งไม่พอเรายังไม่ดีเท่าคนนู้นเรายังไม่ดีเท่าคนนี้แต่ความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะเก่งแล้วก็ได้แต่สิ่งที่คุณขาดจริงๆอาจจะไม่ใช่ความสามารถแต่เป็นวินัยของคุณเวลาเราทำอะไรบางอย่างนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเล่นๆผลลัพธ์ก็จะได้แบบเล่นๆทำบ้างไม่ทำบ้างทำตามอารมณ์ผลลัพธ์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของคุณอะนึกออกปะนอกจากว่าคุณจะแบบโอ้โหเป็นเทพมหากาพย์แบบทำตามอารมณ์เล่นๆ ผลลัพธ์ก็ออกมาดีอันนั้นคือระดับเทพนะครับระดับ 1% ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นผมก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นดังนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติเราทำอย่างไรผลลัพธ์ก็จะแบบนั้นและที่สำคัญนะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อย่างมากเลยก็คืออย่างน้อยครับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะ มันอาจจะไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าคุณทำสม่ำเสมอทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแต่อย่างน้อยสิ่งที่มันการันตีได้แน่นอนอ่ะมันคือสิ่งที่เรียกว่าเสถียรภาพคุณภาพของงานคุณจะมั่นคงจะดีขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดแต่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเงินที่คุณหาอยู่มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาแบบก้าวกระโดดแต่มันจะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโดยไม่หยุดเพราะว่าคุณไม่หยุดไงคุณสม่ำเสมอกับมันมันจะเหมือนกับคุณออกกำลังกายคุณไปเข้าฟิตเนสนะครับคุณไม่รู้หรอกกล้ามมาตอนไหนแต่คุณรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือคุณส่องกระจกในอีก3เดือนถัดไป6เดือนถัดไปกล้ามคุณมาแล้วฉันใดฉันนั้นครับฉะนั้นคุณไม่ได้ขาดความสามารถคุณกำลังขาดวินัยดังนั้นครับอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่เก่งตัวเองยังไม่ดีพอลองเก็บตัว1เดือนมีวินัยในการทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการแล้วคุณจะค้นพบว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งแต่เราแค่ขาดวินัย อย่างที่2ครับคือ มันจะทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจและมั่นใจกับตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นการลงมือทำตามสิ่งที่ตนเองต้องการอย่างต่อเนื่องผมย้ำเสมอนะคำว่าอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอสิ่งที่มันได้กลับมาแน่ๆครับคือความภาคภูมิใจเพราะทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำมันได้เท่ากับว่าคุณรักษาสัญญากับตนเองสิ่งเหล่านี้ครับการลงมือทำตามความฝันการลงมือทำตามเป้าหมายหรือการลงมือทำงานบางอย่างทำโปรเจกต์บางอย่างที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นมามากๆครับสิ่งเหล่านี้นะ เอาจริงๆ ไม่มีใครบังคับคุณ คุณทำด้วยตัวของตัวเองไม่มีใครมานั่งเขี่ยวเข็นคุณว่าคุณต้องทำคุณต้องทำความฝันคุณคุณต้องทำนะไม่มีใครมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชแต่คุณจ้ำจี้จ้ำไชตัวเองให้มาลงมือทำและถ้าเกิดสมมติคุณทำได้นะ มันจะเป็นอะไรที่ fulfill แล้วมันจะเป็นอะไรที่เติมเต็มทางด้านจิตวิญญาณคุณอย่างมหาศาลคุณจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความภาคภูมิใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณสามารถเอาชนะตัวเองได้คุณสามารถลงมือทำได้ในวันที่ไม่อยากทำแล้วพอคุณมีความมั่นใจแบบนี้นะมันจะติดตัวคุณไปเรื่อยๆไอ้นิสัยแบบนี้มันจะติดตัวคุณไปเรื่อยๆจากตอนนี้คุณลงมือทำตามเป้าหมายนี้อยู่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเป้าหมายนี้ success สำเร็จแล้วนะแล้วคุณริเริ่มโปรเจกต์ใหม่คุณจะสามารถทำโปรเจกต์ใหม่ได้ไปตลอดรอดฝั่งเพราะว่าคุณฝึกนิสัยแบบนี้มาแล้วอย่างที่3ครับผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เยอะมากๆและถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปลงมือทำคุณจะได้เรียนรู้แบบเดียวกันกับผมเป๊ะเลยนะครับสิ่งนั้นก็คือ ประหยัดมากขึ้น และรายได้มากขึ้นถามว่าทำไมมันประหยัดมากขึ้นคำตอบง่ายมากครับเก็บตัวทำงาน1เดือน มันเที่ยวน้อยลงอะ <laughs> พอมันเที่ยวน้อยลงการจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายมันก็หายไปแล้วพอการจ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายหายไปเงินมันก็เยอะขึ้นเงินเก็บมันเยอะขึ้น แล้วเงินเก็บเยอะขึ้นไม่พอเราทำงานไงตั้งใจทำงานไอ้รายได้ที่มันมาจากงานก็เยอะมากขึ้นด้วยดังนั้นโอ้โหการเก็บตัวทำงาน1เดือนน่ะประหยัดขึ้นเงินเยอะขึ้นเหลือออมเยอะขึ้นเหลือใช้เยอะขึ้นมีแต่ดีกับดีในทางเรื่องของด้านการเงินนะครับอย่างที่4ครับคุณจะเริ่มเห็น noise บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน noise ในที่นี้ก็คือสิ่งรบกวนเสียงรบกวนซึ่ง Noise เหล่านี้ มันมาในรูปแบบไหนในชีวิตประจำวัน ก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โฟกัสกับชีวิตสักเท่าไหร่นะครับปล่อยชีวิตไหลไปเรื่อยๆนะครับชีวิตพาไปทางไหนก็ไปทางนั้นกระแสชีวิตมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้นนะครับไหลตามน้ำไปเรื่อยๆ คุณจะไม่ได้เห็นสิ่งที่เรียกว่า noise ในชีวิตประจำวันแต่เมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณเริ่มมีเป้าหมายในการทำบางสิ่งบางอย่างแล้ว คุณตั้งใจทำมันทุกๆวันคุณใส่เวลาใส่พลังงานให้กับสิ่งนี้คุณจะเริ่มค้นพบว่ารอบตัวเรามี noise อยู่มากมายเต็มไปหมดอาทิเช่นครับสมมตินะเป็นวันศุกร์มาปุ๊บเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราก็อาจจะแบบเฮ้ยคืนนี้ยังไงเนี่ย 2 ทุ่มร้านนี้เปล่า3 ทุ่มร้านนี้เปล่ากินสักหน่อยดื่มสักนิดนะครับแล้วพอเราไปปาร์ตี้ไปเที่ยวสังสรรค์ปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับพอเราเที่ยวกลางคืน กลางวันเราจะนอนแล้วตอนเย็นเราจะตื่นแล้วพอตอนเย็นเราตื่นเราก็จะเพลียๆเบลอๆง่วงๆหาอะไรกินแล้วก็นั่งอยู่เฉยๆพักผ่อนเท่ากับว่าวันเสาร์ทั้งวันก็หายไปเลยฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาคืนวันศุกร์กับวันเสาร์ทั้งวันเนี่ยนะครับมาลงมือโฟกัสทำบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการจริงๆเราจะมีผลงานที่มันเยอะมากขึ้นมีเวลาทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นนึกออกปะหรืออาจจะเป็นเสียงรบกวนที่มาในรูปแบบอื่นอาทิเช่นเฮ้ยโฟกช่วยทำงานนั้นหน่อยสิ เฮ้ยโฟกไปที่นั่นเป็นเพื่อนหน่อยสิเนี่ยสิ่งเหล่านี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลต่อชีวิตเราแต่ความเป็นจริงแล้วมันมีผลต่อชีวิตเรามากๆนะครับแท้จริงแล้วเนี่ยนะครับการโฟกัสเนี่ยนะครับแน่นอนเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าการโฟกัสมันคือการจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่คำว่าโฟกัสเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันลึกมากกว่านั้นเวลาที่เราจะโฟกัสบางสิ่งบางอย่างได้เนี่ยนะครับเท่ากับว่าเราจำเป็นต้องปฏิเสธในสิ่งที่ไม่นำพาให้เราไปถึงเป้าหมายและคุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกๆครั้งที่คุณไม่ปฏิเสธ คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่บนเป้าหมายของคนอื่นโดยทิ้งเป้าหมายส่วนตัวของเราไปเวลาที่เขามาบอกคุณว่าเฮ้ยคุณช่วยงานนั้นหน่อยสิเฮ้ยเธอ พาฉันไปที่นั่นหน่อยสิพาไปอย่างนั้นหน่อยพาไปอย่างนี้หน่อยช่วยงานนั้นหน่อยช่วยงานนี้หน่อยแล้วเราตกปากรับคำไปช่วยงานเขาแน่นอนครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราไปช่วยทำให้ชีวิตเขาไปถึงฝั่ง แต่ชีวิตตัวเราเองอยู่ที่เดิมแต่ถึงอย่างนี้อย่างนั้นนะครับใจเย็นๆอย่าเพิ่ง เลื่อนมือถือของคุณเลื่อนคอมของคุณลงไปพิมพ์ด่าผมคือผมอยากจะเสริมอย่างนี้นะครับว่าการไปเที่ยวสังสรรค์ไปได้ครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมเก็บตัวทำงาน1เดือนผมก็มีไปกินดื่มบ้างเป็นปกติมันเป็นปกตินะครับแต่ว่าเราไปกินดื่มในปริมาณที่พอดีรู้ตัวว่าแค่ไหนโอเคแค่ไหนไม่โอเคและที่สำคัญครับนานๆไปที ไปแค่ครั้งสองครั้งเองมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดฉะนั้นไปรีแลกซ์ได้บ้างนะครับแต่ว่าอย่าถี่นึกออกป่ะหรือเราสามารถช่วยงานของเพื่อนๆเราช่วยงานของพี่ๆที่อยู่ในที่ทำงานเราได้ถ้าเกิดสมมติว่าไองานที่เราไปช่วยเขาอ่ะมันไม่เบียดเบียนเวลาเรามากจนเกินไปก็ช่วยได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปช่วยเขาแล้วการช่วยเขาในครั้งนี้มันเบียดเบียนเวลาส่วนตัวของตัวเราเองไปเยอะมากเลือกที่จะปฏิเสธก็ได้นึกออกใช่ไหมครับ และอย่างที่5ครับเมื่อคุณตั้งใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่างลงทุนลงแรงกับมันไป1เดือนเต็มคุณจะได้นิสัยใหม่กลับมาครับซึ่งนิสัยนั้นก็คือ ลงมือทำก่อนค่อยว่ากัน ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาครับเวลาที่ผมมีไอเดียจะทำคอนเทนต์อะไรบางอย่างเนี่ยแต่ก่อนนะผมจะมีความรู้สึกว่ากังวล คอนเทนต์นี้จะ work ไหมทำแล้วคนจะดูไหมแต่ พอเราโฟกัสกับงานเราจริงๆนะครับเราจะโฟกัสไปจนถึง value ของงานงานนั้น ว่างานที่เราทำอยู่เนี่ย มันสร้าง value อะไรบางอย่างให้กับผู้คน ความคิดเยอะของเราจะลดน้อยลง จากเดิมเราคิดแค่ว่าคนจะดูไหมคนจะชอบไหม เราเปลี่ยนพอเราโฟกัสกับงานเราจริงๆปุ๊บเราจะโฟกัสว่าเฮ้ยไองานงานเนี้ย พอทำไปปุ๊บเนี่ยมันให้ value อะไรกับคนวะถ้าเกิดสมมติว่าคอนเทนต์ของผมหรือไอเดียของผมเนี่ยมันให้ value กับผู้คนได้ ผมลงมือทำคอนเทนต์นั้นเลยทันที ฉะนั้นครับคุณลองมองดูงานของตัวคุณเองว่างานที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ณตอนนี้ มันสร้าง value อะไรบางอย่างให้กับผู้คนหรือเปล่า แล้วเมื่อเราโฟกัสไปที่ value ของงานที่เราทำความกลัวมันจะน้อยลง ความกล้ามันจะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเจตนาเราไม่ได้กลัวแค่ว่าจะสำเร็จหรือจะล้มเหลว แต่เจตนาเรามันจะลึกไปมากกว่านั้น เจตนาเรามันจะไปลึกถึงขั้นที่ เราทำแล้วสิ่งนี้ให้ประโยชน์กับผู้คนหรือว่าไม่ให้ประโยชน์กับผู้คน ถ้ามันไม่ให้ประโยชน์กับผู้คน เราจะตัดงานงานนั้นออกไปได้ง่ายมาก และอย่างที่ 6 ครับ คุณจะได้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าการทำงานแบบไหนเหมาะกับเรา และแบบไหนไม่ใช่กับเรา เราจะเข้าใจเนื้องานที่เราทำมากยิ่งขึ้นครับว่าไองานงานนี้เราเก่งอะไร เราถนัดอะไร และเราอ่อนตรงไหน เราด้อยตรงไหน และในอนาคตครับพอเรามีข้อมูลแบบนี้ปุ๊บนะในอนาคตตอนที่เป้าหมายที่เราทำอยู่ความฝันที่เรากำลังลงมือทำอยู่เนี่ยมัน success ขึ้นในอีกระดับหนึ่งแล้ว success ในระดับที่สามารถจ้างคนมาทำแทนเราได้ เราจะได้จ้างคนมาทำในส่วนที่เราไม่ถนัดและที่สำคัญ พอเราจ้างคนมาทำในส่วนที่เราไม่ถนัดได้ปุ๊บนะเราจะได้รู้ด้วยว่าเขาโกงเราหรือไม่โกงเราเพราะว่าเราเคยทำมาแล้วไงนึกออกปะหรือเราจะรู้ตัวมากยิ่งขึ้นว่า ในแต่ละช่วงเวลาตัวเราเองเหมาะสำหรับการทำงานประเภทไหน อย่างตัวผมเองนะครับ งานประเภทเรื่องของการจัดการการบริหารต่างๆทำช่วงกลางวัน ส่วนงานครีเอทีฟงานความคิดสร้างสรรค์ผมจะเอาไปทำช่วงกลางคืนหน่อยนะผมก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เห็นตัวเองมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นคุณจะได้เห็นตัวเองแล้วก็ได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้น อย่างที่ 7 ครับ คุณจะได้ค้นพบพลังของการโฟกัส เมื่อเราลงมือทำอย่างโฟกัสนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ภายในระยะเวลาแค่ 1 เดือน อาจจะมากกว่า 3 เดือนที่เราลงมือทำก็ได้ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จริงมากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ 3 เดือนนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับ แต่เดือนนี้เดือนเดียวที่ตั้งใจลงมือทำแบบสุดความสามารถ ใส่หมดใส่ทุกอย่าง ผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าลงมือทำ3เดือน แล้วเอามารวมกันซะอีก ฉะนั้นครับการโฟกัสแบบนี้ครับมันเหมือนกับการที่เราเอาแว่นขยายไปส่องกลางแดด แดดมันก็จะรวมออกมาเป็นแสงจุดเดียวเนาะแล้วมันก็จะเกิดการเผาไหม้แล้วไฟมันก็จะจุดติด เหมือนกันเลยครับ การโฟกัสงานเป็นแบบนั้นเลยครับ สิ่งนี้มันคือพลังของการโฟกัส ฉะนั้นลองเอาไปทำดู อย่างที่ 8 ครับ คุณจะเข้าสู่โหมดที่ไม่กลัวความล้มเหลว แต่คุณกลัวที่จะหยุดทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ มันมีอยู่วันหนึ่งครับช่วงที่ผมเริ่มทำคลิปแบบจริงๆจังๆทำคลิปยาวก็เยอะทำคลิปสั้นก็เยอะนะครับแล้วช่วงนั้นยอดมันก็ยังไม่ได้กลับมาเป็นปกติสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับคือทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันนะคุณจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรามาถูกทางหรือเปล่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่ไหมควรพอไหมควรหยุดได้แล้วหรือเปล่ามันจะมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้นมาภายในใจเยอะแยะมากมายครับแต่ คุณจะไม่สนคำถามหรือความลังเลสงสัยตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียวคุณจะไม่สนความวิตกกังวลตรงนี้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะคุณทำไปถึงจุดจุดหนึ่งครับ คุณจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่า วันนี้ สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันล้มเหลว ถ้าเกิดเราเลิกเลยตอนนี้แน่นอนเราล้มเหลวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่เลิกทำอ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าทำไปแล้วหยุดวันนี้เท่ากับล้มเหลวแต่ถ้าเกิดยังทำต่อ มันยังมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จฉะนั้นคุณจะไม่กลัวความล้มเหลวแล้วคุณจะกลัวใจตัวเองว่าคุณจะหยุดทำก่อนที่คุณจะไปถึงความสำเร็จและอย่างต่อมาครับอย่างสุดท้ายอย่างที่9เราจะโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้มากขึ้น ก่อนหน้านี้เวลาเราลงมือทำอะไรก็ตามแต่นะครับเราอาจจะ โฟกัสทุกสิ่งสิ่งที่ควบคุมได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พยายามคิดเครียดว่าจะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ยังไงมันก็เหมือนกับการจับคนไปบินว่าจะทำยังไงให้คนบินได้ นึกออกปะคือมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นนะครับเราจะค่อยๆเข้าใจ ชีวิตมากยิ่งขึ้นว่าเรา control ชีวิตตัวเองได้มากแค่ไหน อะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้และเราจะโฟกัสแต่สิ่งที่เราควบคุมได้แล้วพอเรามุ่งมั่นสนใจไปโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้อย่างเดียวนะสิ่งที่มันตามมาคืออะไรรู้ไหม พอเราโฟกัสแต่สิ่งที่เราควบคุมได้เราจะเริ่มเห็นว่า อะไรบ้างที่เราสามารถพัฒนาได้และเราจะไปพัฒนาสิ่งนั้นแล้วพอเราพัฒนาสิ่งนั้นโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างน้อย1เดือนเต็มคุณจะเริ่มโฟกัสสิ่งที่ตนเองควบคุมได้มากกว่าสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้หลังจากที่ผมเก็บตัวทำงาน1เดือนเต็มนะครับซึ่งถามว่าผลลัพธ์ที่ได้มัน work ไหมมัน work มากนะครับแต่มันอาจจะไม่ได้เติบโตเร็วจนน่าตกใจนะครับมันไม่ได้สำเร็จแบบก้าวกระโดดแต่อย่างที่บอกครับพอเราทำสิ่งนี้ติดต่อกันไปเรื่อยๆนะถึงมันจะไม่สำเร็จแบบก้าวกระโดดนะแต่มันจะสำเร็จแบบเสถียรภาพเราจะค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้โตหวือหวาก้าวกระโดดแต่อย่างน้อยมันโตแบบมั่นคงแค่นี้ก็โอเคละนะครับฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้หลังจากที่เก็บตัวทำงานมา1เดือนซึ่งก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมขอ spoil นิดนึงนะครับว่าเร็วๆนี้ผมจะออกอีบุ๊กเล่มหนึ่งมาเป็นอีบุ๊กที่มันเกี่ยวข้องกับวินัย ทุกๆคนสนใจกันไหมถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจอีบุ๊กที่ผมจะทำออกมาแล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวินัยเกี่ยวกับเรื่องของการโฟกัสแบบนี้เนี่ยแหละถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจนะลองเม้นต์มาบอกหน่อยนะครับว่าสนใจอีบุ๊กเล่มนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีคนสนใจเยอะนะครับผมจะรีบทำออกมาแล้วก็ให้ทุกคนได้ลองอ่านดูนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยหลายคนฟังเพลินนะรู้ตัวอีกทีนึงโอเคคลิปจบแล้วบ๊ายบายกดปิดคลิปลืมกด Subscribe ลืมกดไลค์นะครับฉะนั้นอย่าลืมกดให้กันด้วยมันจะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปอย่างมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย